วันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 13 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีดร.ธเนศ สมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานเป็นประธานณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 ปัจจุบันอยู่ในช่วงของการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้ง พื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปีเก็บเกี่ยวไปแล้ว99%ของแผน คาดการณ์ว่าจะเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ ในส่วนของแม่น้ำท่าจีนสถานการณ์เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ ยังคงมีพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตพื้นที่ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสองพี่น้อง และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางเลนที่ยังอยู่ในช่วงของการเร่งระบายน้ำ คาดการณ์ว่าภายในสัปดาห์นี้สถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ วันพุธที่ 11 มกราคม 2566 นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายอดุลเตะแห่ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่าย ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการรื้อถอนเครื่องผลักดันน้ำในแม่น้ำท่าจีนจังหวัดนครปฐมของเจ้าหน้าที่ ตามที่โครงการชลประทานนครปฐมแจ้งขออนุมัติให้ดำเนินการรื้อถอน เนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์น้ำเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ซึ่งคาดว่าการดำเนินการจะแล้วเสร็จภายใน 15 วัน วันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายอดุลเตะแห่ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล พร้อมด้วยนายเอกพลมั่นใจหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเครื่องจักรกลและยานพาหนะ และนายนิวัฒน์สุขแสงหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมเครื่องกลลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในการนำเครื่องจักรเครื่องมือกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณเหนือเขื่อนแม่กลองเพื่อเปิดทางน้ำช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ วันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่ตรวจราชการและติดตามผลการดำเนินงานโครงการแก้มลิงทุ่งหินจังหวัดสมุทรสงคราม และโครงการประตูระบายน้ำสถานีสูบน้ำคลองอ้อมตันจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติ พร้อมด้วยนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทาน ดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานนายเนกก้านสังวรผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกลนายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 นายไพศาลพงษ์นรพัฒน์รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 นายพิเชษฐ์ ภักดิ์พยัตผู้อำนวยการโครงการชลประทานสมุทรสงครามและผู้เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ นายประพิษ จันมา อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า กรมชลประทานได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินโครงการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพแก้มลิงทุ่งหิน จังหวัดสมุทรสงคราม มีระยะเวลาในการดำเนินงานตั้งแต่ปี 2565 ถึงปี 2568 โดยมีแผนหลักในการพัฒนาและฟื้นฟู 4 ด้าน ได้แก่ 1. การบริหารจัดการศึกษาสำรวจ ออกแบบ และการขออนุญาตใช้พื้นที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. สร้างความมั่นคงของน้ำ ภาคการเกษตร ขุดลอกแก้มลิงทุ่งหิน พื้นที่ 2,623 ไร่ ปริมาณดินขุดรวม 5 ล้านลูกบาศก์เมตร ปรับปรุงท่อรับน้ำจำนวน 1 แห่ง ปรับปรุงประตูระบายน้ำ 3 แห่ง ปรับปรุงท่อระบายน้ำ 2 แห่ง ปรับปรุงถนนเชื่อมต่อโครงการและก่อสร้างโรงกรองน้ำ 3. การจัดการน้ำท่วมและอุทกภัย ปรับปรุงเส้นทางน้ำเข้าโครงการตั้งแต่คลองบ้านนา คลองขวาง คลองบ้านน้อย และคลองประดู่สายหลักตั้งแต่ฝายบ้านน้อยถึงท่อลอดคลองระบายน้ำสายใหญ่ประดู่ พร้อมก่อสร้างอาคารท่อลอดรางรถไฟ 4. การจัดการคุณภาพน้ำ อนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ ปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาพื้นที่โครงการ ปัจจุบันกรมชลประทานได้ทำการศึกษาสำรวจออกแบบและขออนุญาตใช้พื้นที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2564 และในปี 2565 ได้ดำเนินการขุดลอกแก้มลิง พร้อมก่อสร้างปรับปรุงอาคารท่อรับน้ำ 1 แห่ง และก่อสร้างปรับปรุงท่อระบายน้ำอีก 1 แห่ง หากดำเนินการแล้วเสร็จทั้งโครงการ จะช่วยเพิ่มปริมาณกักเก็บของแก้มลิงจาก 6 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น 9 ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่รับประโยชน์ 5,000 ไร่ ประชาชนได้รับประโยชน์กว่า 28,000 ครัวเรือน ทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาน้ำหลากในช่วงฤดูฝน บริเวณตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม และพื้นที่บางส่วนของอำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสียหายต่อพื้นที่ชุมชนและเขตเศรษฐกิจ รวมไปถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆในอนาคตอีกด้วย